เราต้องวางแผนละวันนี้ ไปซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปธนาคารแล้วก็จะไปตลาดคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆโอเค ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้ว ไป ธนาคารแล้วเนาะ เราก็จะไปเที่ยวงานกันนะคะ แต่ เพื่อนๆดูนะคะ ฝนตกปรอยๆค่ะ เป็นละอองฝนนะคะ เที่ยวงานก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าถ้ามันตกแรงก็จะไม่สนุกละ เสาร์อาทิตย์เลยนะ พรุ่งนี้ด้วย วันนี้พรุ่งนี้ เมื่อวานนี้ชวนไปอากาศดีครึ้มเฉยๆไม่มีฝนดันไม่ไป เขาบอกจะไปวันนี้ ดูซิสภาพอากาศ ฝน มันยังไม่หนาวมากพอเนาะ อุณหภูมิแปดองศานะคะเพื่อนๆ ดูสิ จะหยุดไหมเนี่ยฝนเนี่ย นี่ สี่โมงครึ่งค่ะ ตะวันตกดินไปแล้วนะคะ นี่มันยังมีฝนยังรู้สึกมันซีเรียสมากเลย มันไม่ได้ตกแบบบ้านเราไง บ้านเราตกบึ้ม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 แล้วหยุดไปเลย อันนี้มันตกแบบไปปลอยปลอย น่ารำคาญมาก พอมันหยุดแล้วมันก็ปลอยอีก หยุดแล้วก็ปลอยอย่างเงี้ยทั้งวัน ฮะ
Das hast du heute auch gesagt.
Regen Samstag Sonntag ist ja schon gesagt Salat. พรุ่งนี้มีแผนว่าจะไปต่างเมืองแล้วฝนมาตกอย่างเงี้ย สาก็เลยบอกว่าไม่ไปดีกว่าไหม มันรำคาญอ่ะ มันเชีย โอ้ควันขึ้นเลยคันนี้ ดูสิมันหนาว ไอจากรถเป็นควันเป็นหมอกเลยอะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถ แล้วก็เดินนะคะ ภาวนาอย่าให้มีฝน ให้ดูควันเป็นระยะระยะ เซฟานฟิไลเซอันออโต คุณ มันเป็นควันขึ้นนะ ควันหรือหมอกอะเออ ประมงจงเฉงเลย อ๋อมีที่จอดนะคะ นี่ ใครก็จะมาจอดเพราะว่าฝนมันตก มันก็มีอยู่นะเออมันก็มีอยู่ อันนี้สแกน number รถนะคะ แล้วก็จะเปิดแล้วค่ะกลับเราก็จะมากดตู้เอานะคะ อืม Take photo Take photo Where?
Hier, Auto.
Yeah.
Was hier?
Schuhen auf die Sitzbänke. Danke. So, schön hinsetzen bitte und festhalten.
เซฟัน เดี๋ยวนะ I I ask you something นะคะ
Was willst du?
When you wait, nine, I don't need because say suit, yeah, you can.
Ja? Hi. Ich hätte gern einen weißen Traubenspieß und ähm, Erdbeerbanane auf weiß. Danke, schönen Abend.
โอ้ ดื่มกรุนไวน์ไปสองแก้วเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้อาการเริ่มมึนค่ะ เดินไม่เป็นทรงละ ผิดทรงค่ะ ว้าว sehr schön เฮ้ยตรงนี้มันจะเป็นแบบ คล้ายๆคล้ายๆร้านเหล้าเพื่อนๆ ร้านเครื่องดื่มนั่นแหละ อ๋อ มันเหมือนร้านอินเดียเลยเพื่อนๆดู หรือว่าร้านไทยนะ ดูว่า สวยมากเลย โอ้ยเซฟานโมเมนต์ เดินไม่ไหวแล้วอ่ะตอนนี้ เออ มาแล้ว เรามาเร็วเรามาสี่โมงเย็นใช่ไหมถึงหกโมงแค่สองชั่วโมงพอเริ่มจากหกโมงถึงเที่ยงคืนมันก็จะมีคนมากันเยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นตลาดคริสต์มาสเล็กๆไม่ใหญ่เดี๋ยวพรุ่งนี้สาจะไปอีกเมืองหนึ่งมันก็จะใหญ่น่าดู เหมือนกันนะคะ หกโมงเย็นนะเพื่อนๆอาการมันเหมือนประมาณสี่ทุ่มเลยอะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศเวลากลางคืน มันก็หกโมงเย็นอะแต่มันมืดมากเพื่อนๆดูมืดจนแบบว่า มันจะมืดเร็วอยู่แล้วนะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ อืมโอ้โหเธอ กอด กอดค่ะกอด กอด โอ้โห นะ ไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันนี้ นอนกอดลูกสาวค่ะโอ้ยเดี๋ยวก็กอดลูกสาว นี่ นี่ หืม ฮะ ลูกสาว ลูกสาวฉัน ฮะ เธอทำอะไรโอ้โหดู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  พิซซ่า คนซื้อต้องเข้าไปข้างในเพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาว เฮ้ยร้านนี้ปิดแล้วเหรอ เพิ่งบ่ายสามโมงเอง มันมืดมากค่ะ รถติดนะ มันมืดค่ะเพื่อนๆสี่โมงกว่าก็คือพระอาทิตย์ก็จะตกดินอันนี้ก็คือแบบเหมือนแบบตะวันโพเพอ่ะบ่ายสามโมง กว่านิดๆก็คือเหมือนจะประมาณว่าตะวันโพเพสี่โมงนิดๆก็ตกดิน <coughs> พากันเป็นหวัด อืม ซับเบียร์
Für zwei Stück.
ไปงานคริสต์มาส เมื่อกี้เดินข้ามถนนก็ไม่ดูเลย แฟนก็บอกว่าปล่อยให้เด็กเดินตามอิสระเสรี มันก็ซนอ่ะเนาะเด็กอ่ะ ให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตในปั๊มน้ำมันนะคะ ก็จะเหมือนประเทศไทยแหละ แต่ว่าตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง เงียบมาก ไม่มีคน เขาเราจะเติมน้ำมันเองนะคะ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ มันจะมี เอ่อ หมายเลขบอกนะ ไปบอกหมายเลขเขาว่าเราเติม เติมหมายเลขอะไร เขาก็จะคีย์คอมพิวเตอร์นะ นี่ก็จะมีของขาย คล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรา สาไม่แน่ใจว่าที่นี่จะเปิดทั้งคืนหรือเปล่า น่าจะเปิดทั้งคืน ไป กลับบ้าน